อยากให้โอส่งเข้า ที วี ซี ของโอดีกว่า
ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับ
แว่น
ครับวันนี้ก็เป็นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ
อ่า โอนเดย์
OWNDAYS ปีที่สองอะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็เอ่อดีใจมากๆครับ เพราะโอเองก็เรียกว่า happy มากๆครับ เพราะเราเป็นคนชอบสวมใส่แว่นตาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะแบบ OWNDAYS เขามีแบบหลากหลายแบบให้เราเลือกเยอะมากครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็น Color Your Days ครับก็ซึ่ง Color Your Days เนี่ยก็จะมี
อ่า
สามสิบหก เฉดสีด้วยกันครับ
อ่าอืม
ก็เอ่อมาเลือกได้เลยครับตั้งแต่วันนี้นะครับวันวันวันนี้วันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถึงวันอาทิตย์นี้เลยครับที่ที่ลานที่พารากอนนะครับเหมือนกูรูแฟชั่น
ชั้นหนึ่ง อ่า
คอยมาแนะนำทรงแว่น เพราะบางคนเนี่ยพอ
อืม
แบบมีกูรูแนะนำก็จะแบบเสริมบุคลิกภาพด้วยครับ
ค่ะ
ดูดีขึ้นหล่อขึ้นสวยขึ้น
วัดสายตาได้ด้วย
วัดสายตาได้ด้วยครับ
อืมค่ะ
เออไอ้แล้วปกติแว่นเรามีให้เลือกแว่นยังไงแว่นที่ดีสำหรับเราคืออะไร
อ่ะ ใช่อย่างโอ้อ่ะเออ
แว่นดีๆสำหรับโอต้องเปิดได้ฮะ
นี่
อ๋อเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ยฮะ
อ๋อ
เนี่ยของ OWNDAYS เขามีฮะ
ไม่มันเป็น อ๋อมันเป็นคลิปคลิปคลิป
อ๋อ อันนี้อันนี้เหมาะในการขับรถได้ด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็คือ
อันนี้กันแดดกันแสงอะไรไหมเอ่ย
กันกันกันพวก ยู วี ครับ แล้วก็เอ่อสามารถที่แบบบางทีเราอยู่ที่มืดๆเราก็จะใช้อย่างนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
หรือว่า เราเมื่อยแล้วเราเมื่อยตาแล้วอยากจะแบบเป็นสว่างปกติก็ได้
อ๋อแล้วจริงค่ะเอาโย
ซึ่ง
เอา
ซึ่ง
พูดต่อ
ต่อเลยลูก
มีอีกหลายหลายทรงมากเลยครับ
อืมค่ะอยากรู้ว่าพี่โอสายตาสั้นสายตายาวสายตาตอนนี้
ผมทุกวันนี้ฮะใส่แต่สั้นครับ
เท่าไหร่
ผมสั้นเยอะอยู่ครับ
หรอ
ครับ
พี่เก้าร้อยพี่ชนะ
หนามาก
อ๋อ
แล้วแล้วพี่โอ
<laughs> คุณเท่าไหร่คุณเท่าไหร่
ผมห้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยเยอะอยู่นะ
โอ้แล้วพี่โอใส่แว่นสายตาไหมปกติ
ใช่ครับ ก็จะใส่แว่นของ OWNDAYS เนี่ยครับ
นี่
อ๋อค่ะก็คือมันเหมาะ
อ่ะ
ขอบคุณมากเลย
ไม่ไม่
ที่ถาม
อยากรู้อยากรู้คือมันมันก็ใช้ได้ทั้งแฟชั่นทั้งชีวิตการทำงานทุกอย่าง
เออเออเออ
ใช่ครับก็คือเราแว่นมันก็จะมีทั้งแว่นกันแดดเนาะครับ แว่นสายตาอะไรเงี้ยบางทีบางคนก็จะเป็นทั้งแว่นกันแดดในสายตาในตัวเดียวกันก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็ต้องมาคุยกับที่นี่ แต่ว่าเอ่อ เรื่องของเฉดสีเนี่ย ทาง OWNDAYS ครั้งนี้มาถึง สามสิบหก เฉดเลย
อ๋อ
คือเราจะเป็นสายตาแล้วเราใส่เฉดนิดนึงก็ได้
เออ
จะเป็นแบบว่าอ่อนๆนิดนึงเป็นชาก็ได้ หรือว่าจะเป็นล่าสุดผมตัดสีม่วงครับ น่ารักมาก
เอาเหรอ
ใช่ เลนส์สีม่วง น่ารักมากเลยครับ
ต้องต้องถ่ายลงไอจงไอจีให้ดูแล้วแหละ
ได้สิครับ
เออเอออ่ะล่าสุดล่าสุดหลายคนฮือฮาที่เราไปอุ้มอุ้มลูก
อ๋อค่ะ คากี
ฮากี้
หลานหล่อ
ครับ
มันเป็นไวรัลว่าหล่อทั้งคู่หล่อแพ็คคู่
จังเลย หล่อเล็กหล่อใหญ่
โอ้ครับ ก็คากิเขาน่ารักมากครับแล้วก็ผมก็เอ่อตอนถ่ายฟู้ดทรัคไม่ค่อยได้เจอคากิ
เออเออเออ
อันนี้วันนั้นเอ่อพ่อเขาพามาพอดี
ค่ะเขาเรียกอะไร
ก็เลยได้อุ้ม
เรียกพี่โอหรือนาโอหรืออะไรโอ
อืม
ยังไม่พูดอะไรเลยครับ
ไม่แต่เขา
สมสม
แต่ไม่งอแงเลย
ไม่งอแงไหม
โอ
ไม่งอแงเลย
เออ้
ไม่มีร้องไห้เลยคากิแบบสุดยอดเลยครับอุ้ม
เออ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้
อันอันนี้เจอครั้งที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยคะ
น่าจะครั้งที่สามที่สี่ครับ
อ๋อหลานพอจะจำได้ไหมว่าคนหล่อๆนี่แหละนาโอ
หลานเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้ว
ไม่เจอนาน
ไม่ได้เจอนาน
โอ้
เออเหมือนเราก็เป็นแบบขวัญใจแบบว่าเด็กๆเลยเด็กๆแบบว่าแต่นอกจากนี้ก็ยังมีแบบลูกพี่แจ๊ดด้วย
อ่า
ใช่ครับ
เออแตงไทยด้วย
น้อง
แต่งไทย
ใช่ไหม
แตงไทยเลยครับ
ชอบพี่โอ
แฟนคลับครับผมก็เป็นแฟนคลับแตงไทยด้วยก็ดู
เออ
อ๋อ
ดูผลงานน้องแตงไทย
เออ
ค่ะ
ครับ TikTok เขา
กลายเป็นว่าตอนนี้พี่โออาจจะมีเด็กๆมาถ่ายรูปด้วยเยอะแล้วกลายเป็นว่าเด็กหลายคนก็โตทันพี่โอแล้ว
เออ
ครับ แปลกแปลกๆนะครับแจ็คครับ
หล่อทุกเจน
<laughs> ไม่เขาเรียกว่าหล่อร่วมสมัย
เออหล่อร่วมสมัย
อ่าหล่อร่วมสมัยก็คือเด็กเด็กน้องเด็กน้อยก็ยังรู้จัก
เออ
เออ
พี่ออฟเขาเลยถามต่อว่าอยากมีลูกไหม
เออมีไหมอยากไหมแบบว่าพออุ้มแล้วแบบเฮ้ยพอเป็นพ่ออุ้ยนี่แหละ
โอ้โห
Fatherhood Fatherhood
Fatherhood Fatherhood คือผมจริงๆผมรักเด็กอยู่แล้วครับผมเป็นคนชอบเด็กครับ
อ่า
แล้ว
มีไหมมีภาพในหัว
เด็กดื้อเด็กวุ่นวายชอบต้องปราบ ครับ
มีภาพในหัวไหมภาพในหัวแบบ จะมีเอออยากอยากจะมีสักคนนึงแบบ
Fatherhood
มีครับก็มีมีความคิดนี้ครับ
เออ ประมาณประมาณคิดว่าเราจะ
ประมาณนะฮะ
เออเราประมาณที่วางไว้อ่ะ
ก็ ยังยังไม่ได้ไม่ได้คิดอะครับแต่ว่าก็ก็แบบมี
มีภาพว่าตัวเองมีน้องอะไรอย่างงี้อ๋อค่ะแต่ว่าเรื่องแต่งก็คนถามบ่อยเนาะ
มีภาพไว้ใช่ครับใช่ครับอืม ใช่ครับ
โอ้เราว่าไงนะ
ครับ
ครอบครัวถามเราบ้างไหมคะคุณแม่
ก็ไม่มีใครกดดันเลยครับ
ชิว
ใช่ครับมีแต่แบบว่าเออแบบ ก็ช่วงนี้ก็ ทำงานเก็บเงินไปก่อนอะไร
เออมีมีแอบคุยกันเล่นๆกับจันจิไปแล้วเฮ้ยเธออะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นๆกันอะไรเงี้ย
เล่นเล่น
เล่นๆกันเออแบบว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเล่นไม่ ส่วนใหญ่ก็ มีบ้างนะครับแต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ได้แบบว่า วางเอาไว้ว่าต้องเมื่อไหร่อะไรอะไร
อ่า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 
อ๋อ จันจิตอนนี้ก็เต้น TikTok ไปก่อนเดี๋ยว
ใช่ฮะ
เออไอไอที่จันจิกับ
อันนี้คืองานเขาเลย
จันจิกับแกรนแย่งกันอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีแฟนดอม
อ่า
TikTok เขาก็เถียงกันอยู่ว่าแบบว่า
เขาชอบ
จะเออ จะยอมให้แบบแกรนไหมพี่โอเนี่ย
ใช่ คือเขาก็จะมันเป็นกิมมิคของเขาด้วยครับใช่ครับผมก็ต้องเอ่อ
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ละเราตลกไหมบางทีเราเขามาแย่งเรา
ตลกครับเขาก็เป็นเป็นซีนที่เขาน่ารักอะไรเงี้ยเขาเล่นกันเพื่อนกันเลย
เออ อืมเหมือนเหมือนช่วงหลังเราก็
ค่ะ
ซึ่งคนชอบคนชอบที่เขาทะเลาะกัน
ผันตัว อืม ช่วงหลังเราก็ผันตัวมาทางนี้เยอะเหมือนกันนะมาสายทางแบบ TikTok ก็แบบว่าคลิปหมดเยอะอยู่นะ
เอาผมวัยรุ่นนะครับพี่ออฟ
Gen Z เหรอ Gen Z เหรอ
ซีพี่ออฟ
Gen Z มันต้องถ่ายรูปอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ต้องเอา
เต็มตัวเลยอันนี้คือแบบ
กล้องหน้าไม่ได้นะพี่กล้องหลังเท่านั้นนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อไฟเฟยต้องมีไฟ
ผมฟังเขามาผมก็ไม่รู้ครับพี่ผมก็
อ๋อ
หรอ
กล้องหน้า
เออแต่เรา Gen Z ได้เนาะร่วมสมัย
เออ
ได้อยู่ครับร่วมสมัยครับครับผม
เออ
ฝากไปด้วยครับ OWNDAYS ครับกับ Food Truck รักหมูเด้งนะครับเข้าแล้วครับ
เอออ่าฝากหนังฝากหนังเออพฤหัส
อ่ะเข้าแล้วนี่ เข้าแล้ววันนี้เนี่ย
ฟู้ดทรัครักหมูเด้งครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยครับก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยครับหนังไทยครับก็เอ่อน่ารักอมยิ้มมีความสุขกับบ้าน
นี้ อ่าฝากมะเหมี่ยวด้วยเนาะมะเหมี่ยว
มะเหมียวฝากไว้หน่อย ขอบคุณครับพี่อ๊อฟขอบคุณครับพี่แจ็ค ครับ